ครับท่านกำลังชมรายการ Pongpuai กับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง และ รอบทบทวน ก็จันทร์อังคารพุธศุกร์ของตี 5ถึง6โมงเช้าของวันรุ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็มาพูดถึงแอสตราเซเนกาเพราะว่าตอนนี้เราก็มาเยอะแล้ว คงขาดแอสตราคงน้อยแต่ว่าจริงๆการฉีดแอสตราเซเนกาเราฉีดให้ เฉพาะพวกกลุ่มเสี่ยงและ พวก สูงอายุ ตั้งแต่ 60 ขึ้นไป นะครับ อันนี้ที่พวกกลุ่มเสี่ยง ก็คือพวกที่อาจจะมีอายุต่ำกว่า 55 ใช่ไหม ตรงนี้เราก็ให้รู้ว่าโอกาสที่จะเกิดลิ่มเลือดอุดตัน ในผู้หญิงมีที่อายุต่ำกว่า 55 เนี่ยมีโอกาสได้นะ เอาละเสร็จแล้วเราก็มาถึง ความคิดเห็นของพันเอกนายแพทย์ วิลิศสร วงศรีชนาลัยอายุรแพทย์ ระบบทางเดินหายใจและภาวะวิกฤตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะ ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะ ท่านบอกว่าภาวะลิ่มเลือดอุดตันจากวัคซีนมีโอกาสเกิดอยู่บ้างแต่น้อยมากก็อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย1 ต่อ 125,000 ถึง 1 ต่อล้านนะที่จะโอกาสจะเกิดนะครับ แล้วเจ้า การอุดตันของลิ่มเลือดจาก วัคซีนเนี่ยเกิดได้หลายตำแหน่งเช่นที่น่อง ที่ปอดที่สมองได้เลยนะครับ ก็คิดว่าที่มันเป็นน่ะเพราะไวรัสทำให้เกิดอักเสบทั่วไปในร่างกายแล้วแต่จุดมันจะอักเสบที่ไหน พอมันอักเสบมากๆก็เกิด ภาวะลิ่มเลือดอุดตันเกิดขึ้น อาจจะ อยู่ในปอดอยู่ในหัวใจอยู่ในขาหรือในสมอง ถ้าโอกาสเกิดอย่างนั้นมันอยู่ระหว่าง 2-5% ใน100 คน คือถ้าก็100 คนเป็น 5 คนแล้วนะครับ นะ ไอ้นี่พูดว่า ไอ้100 คนนี้ก็คือปกติไม่ต้องฉีดวัคซีนนะ แล้วเกิดอักเสบเนี่ยก็เกิดลิ่มเลือดได้อย่างนี้ประมาณ 2-5% คือ100 คนอาจจะเป็นลิ่มเลือดได้ 5 คนก็แปลว่า ในสมัยที่ยังไม่มีการฉีดวัคซีนเนี่ย มีคนป่วยด้วยโรคนี้อยู่ จำนวนหนึ่งเลย นะ จำนวนหนึ่งก็เอาไม่ว่ากัน เราก็ ก็ให้รู้นะครับ เมื่อกี้นี้ผมไปจับเวลานะ เสร็จแล้ว มาสรุปกันอีกทีอาการของลิ่มเลือดอุดตันจากการ ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเลยนะครับ ก็อาการจะเกิดขึ้นในระหว่างช่วง 4-40 วันหลังจาก มีอาการนะคือก่อนมันไม่อุดตันทันทีแต่มันจะมีอาการก่อน อาการปวดศีรษะอย่างรุนแรงในกรณีที่มีการอุดตันในสมอง นะครับ อุดตันอย่างรุนแรงครับในสมองนะ การ รักษาของ การเกิดริ่มเลือดจาก วัคซีนก็รักษาเหมือนกับการเกิดริ่มเลือดทั่วๆไปแหละนะ ก็ได้ยา ละลายริ่มเลือด ก็อาจจะได้ฉีดยา เขาเรียกว่า ยา ทำลาย ภูมิต้านทานนะครับ Intravenous Immunoglobulin คือใช้โกลบูลินฉีดเข้าเส้น ยับยั้งไม่ให้เกิดภูมิต้านทานมากกว่านั้นอีกนะครับ หลังจากนั้นก็ดูอาการแทรกซ้อนต่างๆก็รักษาตามอาการ ทีนี้เรามาพูดถึงว่าเจ้าลิ่มเลือดอุดตันเราจะป้องกันและลดความเสี่ยงได้อย่างไร ในกรณีที่ไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา ให้ดื่มน้ำเยอะๆทั้งก่อนฉีดและหลังฉีด เพื่อลดความหนืดของเลือดก็ดื่มน้ำทั้งวันว่างั้นเถอะ ถ้าหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟได้ก็ดีนะ เพราะกาแฟกระตุ้นให้ปัสสาวะบ่อยจะทำให้เส้นเลือดหนืดได้ แต่ว่าถ้าคนติดกาแฟ นะติดกาแฟไม่ได้ห้ามท่านก็ดื่มไป แต่ช่วงที่นี้ช่วงตอนนี้ท่านก็ต้องดื่มน้ำมากขึ้น มากกว่าปกตินะก็ดื่มทั้งวันนะจิบทั้งวัน นะ แล้วก็ ถ้าหากมีความกังวล มากขึ้นไอ้ตัวที่อาจจะ ทำให้สุ่มเสี่ยงมากขึ้นก็ พวกยาคุมกำเนิด พวกฮอร์โมนต่างๆที่กินอยู่ก็หยุด สัก2 อาทิตย์ และหลังอาทิตย์หลังจากฉีดยา นะ ไอ้อย่างนี้ก็ คุยกับหมอก่อนก็ดีนะ เพราะว่าถ้าคุมกำเนิดอยู่ก็ต้องใช้วิธีคุมกำเนิดโดยวิธีอื่นนะ คนที่มีโรคประจำตัวที่ ปกติมีแนวโน้มจะเป็น เส้นเลือดอักเสบอยู่แล้วนะ ก็ให้หมอรักษาให้มันหายก่อน คือที่เราอย่าให้มันเกิดการอักเสบของเส้นเลือดก่อนแล้วค่อยไปฉีด นะครับ พวกที่ผ่าตัดใหม่ๆนะ ผู้ที่ผ่าตัดใหม่ๆที่ยังไม่สามารถเดินหรือขยับเคลื่อนที่อย่าง ไม่สะดวกก็ควรจะยืด การฉีดไปกว่าก่อนจนสามารถออกกำลังเดินไปเดินเหินได้ แล้วค่อยมาฉีด นะครับอย่างไรก็ตามภาวะลิ่มเลือดอุดตันเนี่ย ไม่ได้เกิดทุกคนกับคนที่ฉีดแอสตราเซเนกา เพราะฉะนั้นเกิดภาวะอะไรอย่างนี้อย่างที่เล่าก็ไปหาหมอ หมอสามารถ แก้ไขได้ ตั้งแต่ถ้าเป็นตั้งแต่แรกๆนะ ก็โอกาส เป็นอย่างนี้ ให้รู้นะครับฉีดวัคซีน1 ต่อล้านแล้วกัน1 ต่อล้านแต่ว่า ถ้าเราติดเชื้อโควิดเอง การเกิดลิ่มเลือดเนี่ยโอ้เยอะมากแล้วหลายคน ที่ติดโควิดแล้วเสียชีวิตก็เกิดจากลิ่มเลือดนี่แหละนะ เพราะฉะนั้น ตัดสินใจครับ เขาเรียกว่า ฉีดไม่ฉีด ฉีดเสี่ยงน้อยกว่าไม่ฉีด นะครับก็ ถ้าตัดสินใจได้อย่างนี้ก็รีบไปฉีด ยกเว้นกรณีอะไรกรณีแบบผมเนี่ย ความดันโลหิตสูงก็ต้องไปควบคุมมันให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปฉีด นะครับ ไอ้อย่างนี้ก็ พูดกัน นะ ก็เสร็จแล้วยังไง ตอนนี้เราก็มาพูดถึงวัคซีนทางเลือก ซีโนฟาร์มนี่ผมอยากได้จริงๆแต่ไม่รู้จะได้ฉีดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ทีนี้ โอกาสที่จะไปฉีด แอสตราเซเนกาผมก็ลองถามแล้วก็ คุมความดันได้เรียบร้อยก็คงไปฉีดได้ นะครับแต่ว่าถ้าหาก สำหรับพวกที่ นั่งเครื่องบินไปฉีด วัคซีนฟรีที่อเมริกาพวกไฟเซอร์ ก็ต้องให้รู้นะครับ เจ้าวัคซีน mRNA Messenger RNA เนี่ย มันสามารถสร้างโปรตีน ที่เพี้ยนไปจากที่ร่างกายรู้จัก ทำให้ร่างกายคุมไม่ได้ มีนะครับ โปรตีนเพี้ยนเนี่ยตั้งแต่สมัยนู้นที่สมัยเราพูดถึง ไอ้ GMO พืช เราก็ปอประท้วงกันอุตลุดเพราะว่ามันน่ากลัวนะ เอาก็เอาอย่างเนี้ยพูดให้ฟัง ทีนี้เรามาพูดถึงตรงนี้ครับ เจ้า Messenger RNA Pfizer และ Moderna เนี่ย เราได้รับอนุญาตแล้วนะ เรามีทางเลือกแล้วครับ แล้วโรงพยาบาลทั้งหลายเนี่ย ก็คงจะเอามาฉีดให้ผู้ที่จะเลือกฉีด Moderna กันเยอะแยะ นะครับ <coughs> หมอคนเขียนเรื่องนี้บอกว่า ให้รู้เลยนะฮะว่า Moderna เนี่ยนะครับ ท่านรองอธิบดีกรมการแพทย์ อันนี้ของอเมริกาเนาะ ท่านบอกว่า มัน น่าจะศึกษามาหน่อยนะ เรื่องวัคซีนเนี่ย เอาละตอนที่ประเทศไทยตอนนี้ที่วัคซีนที่เรามาใช้อยู่ วัคซีนเชื้อตาย ประเทศไทยก็มีซีโนแวค กับซีโนฟาร์มเป็นเชื้อตาย แล้วก็ ใช้ชิ้นส่วนของไวรัส ก็คือใช้ส่วนที่เป็น หนามเอามาใช้ ก็เป็นแอสตราเซเนกาในประเทศไทยนะ แล้วก็ที่ทำขึ้นมาเองเลย คือ Messenger RNA เราพูดถึงที่มาขายในเมืองไทยก็มาตอนหน้า ของไฟเซอร์กำลังติดต่อกันอยู่ว่าจะเข้ามาเมื่อไหร่เนาะ เสร็จแล้วเราก็มาดูว่า สมัยเรียนสักม.4 ม.5 สายวิทย์นะ ก็คงจะต้องรู้จักแหละว่าร่างกายเราเนี่ยนะ ส่วนประกอบของเราก็มีโปรตีน <laughs> โปรตีนเนี่ยส่วนประกอบที่สำคัญที่สุดอ่ะ ไม่ว่าไปไหนมันก็ต้องมีกล้ามเนื้อทั้งนั้นอ่ะ โปรตีนก็คือกล้ามเนื้อนะ เพราะฉะนั้น ร่างกายจึงมีระบบสร้างกล้ามเนื้อตลอดเวลาก็คือสร้างโปรตีน การสร้างโปรตีนสร้างมาจากอะไร สร้างมาจาก DNA Deoxyribonucleic acid นะ DNA เนี่ยเป็นตัวอยู่ในโครโมโซมเลยเป็นโคตรเหง้า โคตรเหง้าสักหลาดของร่างกาย เป็น DNA Deoxyribonucleic acid เจ้า DNA เนี่ยครับ มันมีสายเป็นยาวๆเลย แล้วมันจะ ตัวจะให้ แบ่งสร้าง RNA Ribonucleic acid เจ้า RNA เนี่ยจะออกไป ใน คือออกจากนิวเคลียสไปไอ้ไข่แดงอะออกมาที่ไข่ขาว มาสร้างโปรตีน <coughs> ตกลงมันคือต้นแบบการสร้างโปรตีนนั่นแหละ ใช่ไหม แล้วก็ตัวที่มามากที่สุดก็คือ messenger RNA พอละ มนุษย์นักวิทยาศาสตร์รู้แล้วว่า จะให้ร่างกายมันสร้างโปรตีน ต้องใช้ messenger RNA เขาก็เริ่มทำอย่างนี้ครับทำวัคซีนโดยทำ messenger RNA ก่อน RNA ที่จะให้ทำก็ ทำจำลองเลยว่าเป็นโปรตีนของเจ้าโควิด 19 เนี่ย เพราะว่าเราถอด พันธุกรรมของโควิด -19 ได้แล้วก็มาทำเลย <laughs> มาทำเป็น messenger RNA ซึ่งเป็น RNA เลียนแบบ ของโควิด 19 นะครับ ก็พูดเหมือนกับ จะทำขนมมานะ พอเราได้สูตรขนมออกมาใช่ไหม เราได้สูตรขนมออกมา เราก็ทำตามสูตรเลยแล้วก็มาทำขนมก็จะเหมือนขนมที่เราไปเอาเข้ามาทุกประการ ก็เหมือนกัน พอเราได้สูตร RNA ของเจ้า โควิด -19 เนี่ยครับ เราก็ทำมาแล้วก็เราส่ง ทำให้เป็น messenger RNA ส่งเข้าไปในเซลล์เลยครับ พอเซลล์มันได้ messenger RNA ตัวนี้มันก็สร้างโปรตีนโควิด -19 ขึ้นมาเยอะแยะนะครับ นะ แต่จะไม่ให้รู้ว่า เจ้าโควิด -19 ที่เราทำมาเนี่ย แน่นอนเราก็ทำไอ้ส่วนที่มันจะไป ลามปามทำลายร่างกายมันไม่มีเราเอาออกหมด ตกลงพอมาถึงร่างกายก็จะ messenger RNA ก็ไปทำ โปรตีนหน้าตาเหมือนกับโควิด -19 แต่ว่าไม่มีพิษแต่พอมันสร้างมาร่างกายก็ ทีระบบร่างกายมาเองแล้วนะเจอ โปรตีนที่ messenger RNA สร้างขึ้นมาก็เกิด สร้างภูมิต้านทาน เจ้า messenger RNA นะ เพราะฉะนั้นไอ้เชื้อจริงเข้าไปมันก็จะถูกภูมิต้านทานเราทำลายหมด นะ ปัญหามีอยู่ว่า ไอ้วัคซีนโดยวิธีนี้คิดเก่งแต่ว่า เทคนิคนี้ไม่เคยมีในโลกเพิ่งทำมาเป็นครั้งแรกเลย ในโลกนี้ ปกติการสร้างโปรตีนของร่างกายมันมีระบบควบคุมของมัน เพื่อไม่ให้โปรตีนที่สร้างขึ้นมามันเพี้ยนไปจาก ต้นแบบว่างั้นเถอะไม่ให้เพี้ยนไปจากต้นแบบ แต่คราวนี้ จาก messenger RNA ตัวนี้ ไม่ใช่ messenger RNA ที่ร่างกายสร้างเอง เราสร้างจากข้างนอกเราก็ฉีดมันเข้าไปนะ ระบบควบคุมคุณภาพ messenger RNA แล้วโปรตีนที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ร่างกายมันจะรู้ไหม มันจะควบคุมได้ไหมว่าเฮ้ยถ้ามันผ่าเรามันผิดพลาด อย่าทำนะเว้ยอย่างเนี้ยจะได้ไหม ยังไม่รู้ เพราะว่ามันเพิ่งมาปีเดียว นะไอ้วิธีนี้ขึ้นมาปีเดียว เอา เราก็ต้องมาดูกันนะ ก็คือเหมือนกับเราเอาสูตรขนมเรามาปรุงแต่ว่าเราชิมปุ๊บ ถ้ามันผิดพลาด รสชาติมันก็เปลี่ยน แต่ว่าตอนนี้ตอนที่มันเป็นวัคซีนเนี่ย เนื่องจากปีเดียวเรายังจับไม่ได้หรอกว่ามันผิดพลาดไหม เสร็จแล้วมันก็มีตอนนี้ที่รู้กันในโลกตอนนี้ ว่ามีโรคทางระบบประสาท อยู่เยอะเลยนะ ที่มันเป็นโรคมันเกิดจากการผิดเพี้ยนของร่างกาย สร้างโปรตีนผิด นะ สร้างโปรตีนผิดคือเป็นโปรตีนที่ ร่างกายไม่รู้จักเดิน เกิดมันผ่าเราอีท่าไหนมันเราสร้างขึ้นมา เจ้าโปรตีนพวกนี้เป็นต้นเหตุของอัลไซเมอร์ปาร์กินสันนะ พวกที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยอันนี้เกิดจากการสร้างโปรตีนผิดเพี้ยน จากที่ร่างกายมันเคยทำแล้วก็ไม่สามารถกรองมันได้ด้วย พอเราเอาเทคนิคอย่างนี้มาทำ <laughs> วัคซีน นะ ก็มีคนถามว่าเจ้าวัคซีน Messenger RNA ที่เราทำวัคซีนหน้าตาเหมือนกับโควิด -19 เนี่ยนะ แล้ว พอเราสร้างภูมิต้านทานมาต่อต้านมัน ถ้าเกิดมันเพี้ยนเนี่ย จะเป็นยังไง แล้วเราจะทำยังไง ก็ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์พวกนี้เขาก็บอกว่า ตอนนี้ฉีดไปเยอะแยะล้านละ เราเอาค่อยมาดูเก็บข้อมูลดูว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไร นะ ก็พูดให้ว่า จะมาสรุปอย่างนี้ครับ ตกลงหนึ่ง Messenger RNA ที่ทำโควิด วัคซีนโควิดเนี่ย ไม่เคยมีวิธีนี้มาก่อนในโลกนี้ ข้อ2จะวัคซีน Messenger RNA เข้าไปเนี่ย ปกติมันจะต้อง อยู่ตัวนะ ไม่เพี้ยนนะ ต้องไม่เพี้ยน นะ เพราะฉะนั้น มันจะต้อง เป๊ะเลย ร่างกายจะต้องเอาไอ้ตรงนั้นน่ะ มาทำเป็นภูมิต้านทาน นะ แล้ววิธีใส่ Messenger RNA เนี่ย ถ้าเข้าไป ก็ต้องใช้วิธีฉีดเข้าไปนะ เราก็ต้องระวังอย่าให้เกิดการ เสียหาย ของสาย Messenger RNA ที่เราฉีดเข้าไปในเส้นนะ ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าจะมีอะไรมากนะครับ ปกติ ไอ้วัคซีนสมัยก่อนก็มีอาจจะมีร้อนบวมแดงมีผื่นขึ้นอะไรก็ว่ากัน โอกาส Messenger RNA เข้าไปแล้วจะทำให้เกิดโปรตีนเพี้ยนได้ไหม โปรตีนเพี้ยนที่ตอนนี้มนุษย์รู้แล้วว่าถ้ามีโปรตีนเพี้ยน เป็นเหตุให้เกิดโรคอัลไซเมอร์ได้นะ เอาทีนี้เราก็มาว่ากันนะครับ ตอนนี้ระบบของฝรั่ง เราก็สร้าง Messenger RNA ขึ้นมาแล้ว ก็เป็น โปรตีนที่ ร่างกายไม่ได้สร้างเอง <laughs> เราทำมันมาขึ้นมา แล้วมันจะเป็นยังไงก็อ้าวแล้วแต่ ใครจะฉีด Messenger RNA ก็ขอไฟเซอร์ยังไม่ได้เข้ามาแต่มาโดน่ามาแล้ว ก็สามารถติดต่อตามโรงพยาบาล ทั่วไปมั้งที่ก็กำลังมานะแต่ก็ต้องจ่ายตังค์ ก็แล้วแต่นะครับ เราก็มาบอกว่า แล้วเราจะ ดูแลยังไงในเฉพาะหน้าเนี่ยก็คือ Messenger ไม่ใช่เฉพาะหน้าเรามีแอสตราเซเนกาที่ เรากำหนดให้ฉีดในผู้ใหญ่นะ เอาครับวันนี้จบแค่นี้เดี๋ยวพวกเด็กชายไทยญี่ปุ่นวรรณคำผมเภสัชกรสุวัฒน์สิทธิ์สุวงศ์มาสุวัฒน์แพทย์ไทยสวัสดีครับ